หวัดดีเจ้า ป้าดาวจะมาผัดเส้นอุด้งเนาะ นี่เจ้า ในห่อนี่เจ้า เส้นอุด้งแบบผัดก็จะขายแบบนี้เนาะ แบบต้มแบบผัดก็จะแยกกั๋นเจ้า มันคนละอย่าง อันนี้เครื่องปรุงเนาะ เครื่องปรุง นี่เจ้า มันอยู่ไหนนี่เจ้า อันนี้คือผงป๋า ซื้อมาแบบห่อใหญ่ๆ เนาะ แบบผัด แบบต้ม มันคนละอย่างเจ้า ถ้าแบบผัดนี่เส้นมันจะเหนียว ไปเจ้า ไปทำกั๋นเนาะ ใส่น้ำมันบะกอกไปเจ้า น้ำมันนักๆ น้อยๆ ก็แล้วแต่ชอบเนาะ แล้วแต่ชอบเจ้า ขอเอาอันผักลงไปสักหน่อยก่อนเนาะ ผัดเส้นอุด้งค่ะ มาเน่อเจ้า ใผชอบกิ๋นผัดเส้นเนาะ ป้าดาเอาเส้นใส่ส่องแข็งไว้ ส่องพริกเนี่ย ส่องธรรมดานี่แหละ แต่มันก็แข็งเนาะ มันต้องผัดเส้นหื้อนุ่มก่อนเจ้า ผักยังใส่หมดอะเนาะ เปิ้นจะมีเครื่องปรุงหื้อมาเลยเจ้าเนี่ย มาเน่อเจ้า ใผชอบกิ๋นผัดเส้นอุด้งเจ้า เส้นอุด้ง อุด้ง อุด้ง เวียนไปเวียนมากับข้าวป้าดาวเนาะ <laughs> ทำแบบนี้ยังแควนน้อย คนตี้บ่กิ๋นเผ็ดในบ้านนี่เปิ้นก็กิ๋นได้ เหยาะน้ำลงไปได้แค่น้อยนึ่งเนาะ เพราะเส้นมันแข็ง ถ้ากั๋วมันบ่จับ เฮาก็ซื้อเครื่องปรุงเป๋นขวดมาไว้เจ้า เครื่องปรุงเป๋นขวดก็มีขายเนาะ ป้าดาวมีเครื่องปรุงเป๋นขวดตวย กำเดียวจะเอาใส่ เพราะว่าป้าดาวใส่ผักเยอะอี้นะ มันต้องผัดเส้นหื้อนุ่ม ทีนี้ก็เอาผักตี้เหลือใส่เจ้า ในห้างบ้านเฮาจะมีขายเนาะ ของนอก เส้นมันนี่นะเจ้า ผัดไปจ๋นนุ่มเลย บ่ต้องกั๋วว่ามันจะเละเนาะ เปิ้นทำมาเป๋นแบบผัดนะเจ้า บ่ใจ้แบบต้มอะ เส้นแบบผัดนี่มันจะเหนียวโดยเฉพาะเนาะ ทีนี้ป้าดาวก็เอาอันตี้เป๋นขวดเนี่ยใส่ไปตวยเจ้า เครื่องปรุง บ่ต้องไปเติมซีอิ๊วน้ำป๋า ซอสหอยหยังละ เพราะเครื่องปรุงนี่เปิ้นจะทำมาเหมือนจั๊บพอดีเลยนะ แต่เวลาเฮาใส่ผักเยอะๆ เฮาก็ซื้อเป๋นขวดมาไว้บ้านตวย เพราะในซองนี่ตี้เปิ้นเอาหื้อมานั่น มันจะจืดไปเวลาเฮาใส่ผักเยอะนะ แต่ถ้าเฮาใส่ผักน้อยนี่มันก็พอดีอะ เนี่ยเจ้า ผัดไปเต๊อะเส้นนะ บ่ต้องกั๋วมันเละ เอาจานมาเจ้า ป้าดาวผัดเส้นอุด้งอีกแล้ว ต้องผัดหื้อเส้นมันนุ่มนะ ถ้าเส้นมันแข็งก็ดัดมันจะลำ เพราะมันเป๋นแป้งเนี่ยเจ้า เนี่ยมันเป๋นแป้งเนี่ย ป้าดาวถึงได้ใส่ผักเยอะ ป้าดาวใจ๊กะหล่ำเนาะ พอดีในบ้านนี่ผักกาดขาวก็มี แต่ลืมหั่นนี่ไง ก็เลยเอา พอดีเอาอันกะหล่ำมาผ่าเหียก่อน เออ แต่ผักกาดขาวก็มี เรียบร้อยเลย ก็เลยเอากะหล่ำ ทำกั๋นดูเจ้า ง่ายๆ เนาะ ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ทีนี้ก็เอาผงป๋าเข้าใส่เนาะ อันนี้มันเป๋นป๋าโดยเฉพาะเลยเนาะ สูตรนี่เปิ้นเอาใส่ผงป๋าเจ้า เปิ้นจะมีรูปตี้ติดซองหั้นเนาะ นี่เจ้า ถ้าใผชอบก็ใส่เยอะๆ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ